ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กันในภารกิจไต่แรงขึ้นแดง อี พี ที่สองนะครับทุกคนเออก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปชมกันเลย let's go สุ่ม ไอ ดี ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรีวิวด้วยนะครับ งบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูกันว่าจะได้รหัสอะไร อุ้ยทุกคนอุ้ยได้รหัสหมวก F ครับนี่ครับทุกคนเข้ามาก็เป็นหมวก F เลยนะ มีหมวก F สองใบนะครับ วงล้อนี้ไม่ต้องรอเติมของนะทุกคน เว็บ Nookerzone มีระบบเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ ยู ไอ ดี และมีขายรหัส Free Fire หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับ ตอนแรกเราผมก็เนี่ยเป็นหยิบเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะทุกคน หุ้ยมาแล้ว โอ้แล้วมันโถมาทางนี้กันหมดเลยว่ะทุกคน ยังไงดี โอ้โห เจ็บหนักว่ะผมเนี่ย ผมเนี่ยเจ็บหนักแล้ว มา โอ้โห หัวแตกไปหนึ่งว่ะ ตัวหนึ่งโอ้โห ไม่ ไม่ซ้ำรอย ประวัติไม่ซ้ำรอย โอ้โห แล้วยิงไม่โดน มันหลบหลังต้นไม้ได้ไง โอ้โห เรียบร้อยเลย ฝั่งนู้นมีสามผมมีหนึ่ง แล้วโดนแบบรอบทิศทางอ่ะ มันก็โอกาสรอดยากนะทุกคน ตาที่สองเนี่ย เราต้องเล่นดีๆหน่อยนะ เพื่อนเราด้วยนะทุกคน เพื่อนเราดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ ทุกคนว่าจริงไหม ตรงนู้นสองตัวครับ ทางซ้ายมีหรือเปล่า อุ๊ย แล้วเพื่อนเราล้ม เพื่อนเราล้มได้ยังไง ขาไม่แข็งเลยนะนายอ่ะ มาดิ โป้งเรียบร้อย ปืนอะไรวะไอเนี่ย พาราฟอลอ่ะ พันยาพันเลือดพันหนองกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปนั่งเก็บของเดี๋ยวตุยนะทุกคน
มาช่วยหน่อย
ไปชุบเพื่อนกันก่อน ยังไงอีกสองตัวครับ อยู่ไหนวะ airdrop airdrop อุ้ย อุ้ย แล้วเพื่อนเราโดนยิงล้มอีกแล้ว นี่ไง ปับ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 เจ็บหนักมาดิ เรียบร้อย ล้มสองครับ สำหรับตัวที่ผมยิงไป โอ้โห ตานี้ค่อนข้างที่จะเปลืองกล่องยามากนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร โอ้ย ตรงนู้นก็ล้ม อะไรเนี่ย ตรงนี้อย่าล้มนะ อย่านะ สามหนึ่งครับ ไหวชิว ไหวชิว ปาระเบิดไปก่อน เฟี้ยว โดนปะอุ้ย โดนว่ะทุกคน อยู่หลังรั้ว มาดิ มาดิ รอมึงออกมา ปับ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 เรียบร้อย เก็บไปสาม โห เพื่อนพวกนี้ต้องต้องให้ผมแบกนะเนี่ย ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับทุกคน ตานี้มันอยู่บนหลังคา ยังไง โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนยิงแตก เฮ้ย อีกตัวนึงอยู่ตรงนู้น โอ้โห เจ็บหนักว่ะ ผมเนี่ย นู้นสองตัวเลยนะ เพื่อนชุบไปก่อน นู่นไง ปับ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 เรียบร้อย ฝั่งนู้นเหลือหนึ่งอีกแล้ว ชิวครับทุกคนตอนเนี้ย ตายแล้วผมเก็บสามไปให้แล้ว ได้โปรดเพื่อนช่วยกูทีตานี้ โอ้ไม่ทันว่ะ นั่นไงแล้วเพื่อนล้มไปอีกหนึ่งละ รอไหม นี่ไงมันอยู่ด้านบนนะทุกคน ก็รอมันลงมาโอ้เรียบร้อยว่ะ เพื่อนจัดการสองหนึ่งแล้วครับทุกคน มาว่ะทุกคนตอนนี้เดือดว่ะอุ้ยเจ็บนั่นน่ะเรียบร้อยเอาเพื่อนเราก็ล้มว่ะ เอาแล้วเราเหลือสองได้ยังไง ชุบก่อนชุบก่อนชุบได้วะไม่น่าได้ตรงนี้มีเรียบร้อย อุ้ยกอย่ากอย่าโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ตั้งไอวอลไม่ทัน แล้วเรื่องมันลดไปแค่เนี้ยยิงไปตั้งเยอะสภาพทุกคน มันตีมาสองต่อสองแล้วไม่ไหวแล้วครับเล่นเป็น Woodpecker แล้วกัน ขอแล้วกันนะเพื่อน airdrop เนี่ย เออสวย ไปละอีอี บิด อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งมาวัดหัวไหมหัวโอ้โหไม่หัวว่ะ ด้านหลังก็เหมือนจะมีว่ะทุกคนนี่ไงป่งป่งโอ้ยโคโน่มาดิ มาดิจะแข่งม้วนโคโน่กับผมไหม มาดิเจ็บมันอะมาดิม้วนยิงไปเรียบร้อยแตก เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมาว่ะขอพันเลือดพันหนองก่อนแล้วกัน อีกสองตัวว่ะทุกคนโอ้ย เอ้าแล้วเพื่อนเราล้มโอ้โหสองต่อหนึ่งครับไหวอยู่ เรียบร้อยมาดิผม ลูกซอง X นะอุ้ย หนีก่อนหนีก่อน ยาไม่มีแล้วด้วยทุกคน ยาหมดอะไรหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องหนีแล้วตอนเนี้ยต้องหามุมเหมาะกัน
เยี่ยมเลย
วงบีบมาทางเราเราได้น่าจะได้เปรียบนะ ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยอ่ะทุกคนตรงนี้ดีกว่ามาเฮ้ยนี่ไงปุ๊บปุ๊บสแนปออกเรียบร้อย ตัวตึงหนึ่งต่อสามเป็นไงเล่าสามต่อสองนะครับทุกคน อีกวินเดียวจะได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วดูดู เปิดมานี่เพื่อนผมล้มกันยับเลยนะครับ คือเพื่อนดีเพื่อนดีมีชัยมากกว่าครึ่งอุ้ยอะไรเนี่ยติดบั๊กครับทุกคน ติดบั๊กติดบั๊กออกไงอ่ะโอเคได้ละ ไอตัวตรงนี้ออกมายังวะเห็นอยู่แบบนะนี่ไงมันยังไม่ออกมาเลย ปอปอปอเรียบร้อย สองตัวสองตัว ไหนวะ โป่งโป่งโอ้โหยิงลม โอ้ยแล้วนี่เอสด้วยสังหารสี่เหรอ มันสังหารสี่เหรอสามสามทุกคน วินสุดท้ายครับ ผมต้องข้อขอจับเป็นโทก้อนกับสไนด์กันครับ อุ้ยมันเซตระเบิดมาว่ะ มาว่ะตีนขึ้นว่ะตรงโน้นอะ เบอร์สี่กับเบอร์สามอะ โอ้ยโอ้ยอยู่กันนัวกันตรงนี้นี่หว่าทุกคน เพื่อนเราล้มแล้ว รอจังหวะหมอครับปาระเบิดไปก่อน ปึ๊บมาดิโถก่อนยัดอัดหน้าป๊บป๊บเรียบร้อยล้มหนึ่งล้มสองว่ะทุกคน ได้อยู่ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อมาไงป๊บป๊บป๊บล้มสามมาดิ ตาที่แล้วมึงเก็บหมดวันนี้กูจะเก็บหมดเหมือนกันอุ้ยไม่โดนโอ้โอ้โอ้อุ้ยมันตั้งไอ้วอลว่ะมามามา มุมก็ได้เปรียบเรียบร้อยสังหารสี่ เป็นไงล่ะก็มาเด็กครับเออ ต้องให้ผมแบกนะไอ้พวกเนี้ย เบื่อว่ะทุกคน ก็ชนะกันไปสี่ต่อสามครับเราไปดูกันอีกตากันเลยดีกว่าเพื่อที่จะขึ้นไดมอนด์นะครับสำหรับ อี พี นี้ เราไปดูตาต่อไปกันดีกว่าครับอยากจะบอกว่าตานี้เราได้เพื่อนร่วมทีมที่ค่อนข้างดีเลยนะ เปิดมาผมไม่ทำอะไรคือฝั่งศัตรูเหลือหนึ่งคนแล้วอะเนี่ยเป็นไง ผมแบบยืนนิ่งๆได้เลยนะทุกคนหนึ่งศูนย์และนำแล้วนะครับ ชิลอะน่าน่าจะชิลนะตาเนี้ย จะเป็น Desert Eagle แล้วกันนะครับตานี้ ผมงัดหัวไม่ค่อยติดนะนะช่วงเนี้ยมันแบบ เหมือนมันติดอัดตัวทุกคนเวลาเล่นแรงอะ คนแบบเข้าใจ feel อะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับว่า มันจะงัดหัวติดหรือเปล่า อุ๊ยมามาตัวหนึ่งว่ะมาดิ โป้งอุ้ยติดว่ะ เชี่ยนัดเดียวพอตัวมันก็ตอดกูจังเลย เก็บเก็บของแป๊บ มันก็มีว่ะอัดตัวไปเรียบร้อยสองต่อหนึ่งไหวชิว เพื่อนเข้าช้าเลย ยังไงเบอร์สามเรา วิ่งไปแล้วยังไงลบไหมโอ้เรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ เอ้าแล้วของไม่มีให้ผมเก็บเหรอ อะไรครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับสองต่อศูนย์แล้ว อยู่ข้างบนน่ะทุกคนตาเนี้ยเรียบร้อยมาดิตอดมาดิตอดเรียบร้อยล้มหนึ่งอุ้ย โอ้โหแล้วซ้ำไปหัวสองเม็ดไม่ตายได้ยังไง ตรงนี้มีปะนี่ไง ยืนดมๆอย่างเงี้ย วัดปะล่ะ อุ้ยเอาเลยพี่ไม่วัดแล้วอุ้ยเจ็บหนักมาก ของมันมีปืน ยิงรัวๆกันนะทุกคนของเรามันเป็นปืนนัดเดียวไง ค่อนข้างเสียเปรียบนั่นไงอยู่ข้างบนกันเต็มเลยนะทุกคน มาดิ ตัวเมื่อกี้นี้ที่ยิงกูเปล่ามาดิ รอแล้วเพื่อนชุบก่อน สองตัวข้างบน เรามีสาม รอมันลงมาครับทุกคน โอ้โหแล้วมันชุบไปแล้วเรียบร้อยเพื่อนเรายิงไป ศัตรูอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วทุกคนอยู่ด้านล่างอ่ะพยายามเล่นใจเย็นๆนะทุกคน พยายามแบบว่ารอมันลงมา เรา airdrop กันก่อน ปล่อยให้มันอยู่ข้างบนไปเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องลงมานะทุกคน ทนายไปเรียบร้อยแต่ ตัวเดียวนี่ไง รอเลยรอเลย โป้งโอ้โหเป็นไงล่ะสไนผม อุ๊ยได้ลูกซองมา ค่อนข้างที่จะ เป็นเกมที่ดีนะครับตอนนี้สามศูนย์แล้ว โอ้ทุกคนเนี่ยนี่ผมตัดมาเลยนะคือผมแบบไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะ คือเพื่อนเพื่อนผมแบบยิงไปหมดเลยสามตัวเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมให้มันยิงยิงผมฟรีๆเลยไอตัวเนี่ยเพื่อนมาเร็ว เร็วเรียบร้อยครับสี่ต่อศูนย์ easy เป็นไงล่ะ พอง่ายก็บอกง่ายพอยากก็บ่นอะไรของผมเนี่ย นี่ครับทุกคน อี พี นี้ขึ้น diamond แล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณสาม อี พี ถึงจะขึ้นแดงนั่นแหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายทุกคน